ผมมินและพี่เน่งจาก DriveAutoBlog วันนี้จะพามาพูดคุยนะครับ รีวิวแล้วก็วิเคราะห์เจาะลึก MG S5 EV นี่คือรถไฟฟ้าอีกโมเดลหนึ่งของค่าย MG นะครับ ค่ายรถไฟฟ้าอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะเราพูดเรื่องของอันดับหนึ่งก็คือยอดขายสะสมนะฮะ
อืม ครับที่พี่มินบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยอันดับหนึ่งของเขาคือรถไฟฟ้าถูกไหมครับพี่
ถูกต้องรถไฟฟ้าในประเทศไทยนะ เพราะว่าเขาเป็นค่ายแรกนับจาก Day 1 ที่เขาขายเนี่ยยอดขายสะสมนะครับ ฉะนั้นต้องรีบเคลมเพราะวันนี้
อ๋อ ครับ
กระแสเนี่ยก็ต้องยอมรับ BYD แรงจริงนะครับ BYD เขาขายปีหนึ่งว่ากันเป็นหมื่นๆคัน
นะฮะ ครับ
ไม่นานเขาก็เป็นเบอร์หนึ่งนะครับเขาก็เป็นเบอร์หนึ่งในทุกตลาดทุกประเทศนะแต่วันนี้ถ้าถามว่าใครเป็นยอดขายอันดับหนึ่งเป็นผู้นำตลาดมาโดยตลอดเนี่ยก็คือ
อ่ะ ครับผม
MG นะครับ
อืม
ฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันนะ
ครับ
การปรับพอร์ตกลยุทธ์ แล้วก็ การนำเสนอสินค้าใหม่ๆของ MG นะครับที่เขาเริ่มละ นะฮะมีแบรนด์อื่นๆ ที่เป็นแบรนด์ที่แบบทันสมัยเป็นสตาร์ทอัพเป็น tech company เลยเป็นแบรนด์อย่างพวก IM อย่างเงี้ย
ครับ
เอามาจากทางประเทศจีน เปลี่ยนเป็นแบรนด์ MG อย่างเงี้ยมันเจ๋งมันสู้ได้มันชนได้ในตลาดบน
อืม
หรือรถตู้ไฟฟ้า มันก็ไม่มีคู่แข่งมากมายนะครับ
ครับ
BYD เขาก็มี Denza
ครับผม
ฝั่ง MG ก็มี MG Maxus
แม็กซัสฮะผม
อยู่ที่เมืองจีนก็คือแบรนด์ Maxus เลย Maxus เนี่ยถ้านับเฉพาะรถตู้ไฟฟ้านะ จริงๆ Maxus อยู่ที่นู่นก็เป็นเบอร์หนึ่ง เซี่ยงไฮ้นี่วิ่งเต็ม
อืม
วันนี้เราก็แน่นอนแหละรีวิวรถ MG แต่เราคงต้องพูดถึงทั้งหมดเลย
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งของเขาโดยตรง MG S5 นี่คู่แข่งโดยตรงก็คือ
โอ้ดีพอ S05 ครับผม
Deepal โอเค S05 นะฮะหรือภาพรวมของธุรกิจเนี่ยมันก็ต้องไปแข่งกับ BYD อะไรอย่างนี้นะจะได้ความรู้ไปด้วยกันทั้งหมดนะครับ
อ่า ครับ
แฟนๆ MG ก็ไม่ต้องน้อยใจไปบอกว่า
อืม
เอารถ MG มารีวิวทำไมชอบพูดถึงค่ายอื่นนะครับก็จะได้ความรู้ไปด้วยกันนะครับเพราะว่าเรื่องของการรีวิวทดลองขับจริงๆ First Impression อะไรต่างๆเนี่ยพูดไปแล้วด้วยนะ
ครับ
รีวิวไปแล้วทีหนึ่งนะครับแล้วก็วันที่เขาเคาะราคาก็พาไปดูในงานมอเตอร์โชว์มาแล้วนะครับ
อืม
แต่วันนี้ รถขายแล้วเคาะราคากันหมดแล้วจะได้พูดคุยทุกแง่ทุกมุมนะครับ
ครับ
สำหรับ MG S5 EV ข้อดีของเขาหลักๆเลยเนี่ยที่ สู้คู่แข่งแล้วก็เหนือคู่แข่งก็คือเรื่องของแบตเตอรี่
อือฮึ
เป็นลิเธียมไอออนแบบ NMC
ครับผม
เขามี LFP ด้วยถูกไหมแต่เขามีให้เลือกในตัวที่เป็น
ใช่ครับ
NMC ด้วย
ใช่
นะสำหรับคนที่ ตังถึง
อือฮึ
เล่นตัวท็อปจบทุกอย่างแบต NMC มันก็ครอบคลุมทุกลักษณะการใช้งานก็คือตอนที่ไฟมันลดเหลือสัก 30% ลงไปมันค่อนข้างสบายใจระยะทางที่ได้เนี่ยมันเสถียรนี่คือเขามีให้เลือกทั้ง
อืม
NMC แล้วก็ ตัวเริ่มต้น LFP สำหรับคนที่
ครับ
ต้องการความคุ้มค่า ใช้งานในเมืองเป็นหลักวิ่งไม่ไกลเนี่ยก็ใช้
อ่าฮะ
LFP ได้ แล้วก็ใช้ยาว
อืม
นะครับ
หมายความว่าไงพี่คือใช้ยาวนี่คือใช้ได้แบบยาวๆหมดกังวล
แต่เรื่อง ถูก คือ LFP เนี่ย มัน มีโอกาสที่จะ เสื่อมช้ากว่า NMC ด้วยลักษณะของการประจุไฟฟ้าแล้วก็การจ่ายไฟนะทั้งในเรื่องของการชาร์จและ discharge แต่มันก็ไปเชื่อมโยงกับ ข้อดีของรถไฟฟ้า MG อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ ก็คือเรื่องการรับประกันคุณภาพแบตเตอรี่
อ่าฮะ
Lifetime Warranty ในส่วนของตัวแบตเตอรี่
Lifetime ครับผม ครับแล้วก็ชุดมอเตอร์ ครับผม
คือการรับประกันคุณภาพแบตเตอรี่คือตลอดอายุการใช้งานคำว่าตลอดอายุการใช้งานที่ผ่านมาค่ายไหนพูดเนี่ยมักจะมีดอกจันเต็มที่ก็คือไม่เกิน
อือหือ
8 ปี 10 ปี
เขาจะมีเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆ
ครับเปลี่ยนมือแล้วเลิกเป็นโมฆะเพราะว่า
ครับ ฮะ
มันเป็นค่าใช้จ่ายที่เยอะมาก
ครับ
แต่ของ MG Lifetime Warranty นะครับการรับประกันคุณภาพของแบตเตอรี่เนี่ยตลอดอายุการใช้งานก็คือถ้าคุณใช้รถคันนี้ได้ 30 ปีเขาก็รับประกันแบตให้ 30 ปี
อืม
ถามว่าการรับประกันแบต 30 ปี อายุแบตมันถึงไหมไม่ถึงอยู่แล้วแปลว่าอะไรคุณจะได้เปลี่ยนแบตเตอรี่ฟรี
โอ้โหอย่างนี้10 ปีเปลี่ยนลูกหนึ่ง30 ปีได้3ลูกเลยนะ
ลูกหนึ่งก็มี 4-5 แสนอะ
ครับผม
คือเขามั่นใจจากอะไร เทคโนโลยีวันนี้นะครับแบตเตอรี่เนี่ยมันใช้เกิน 12-13 ปีแล้ว
ครับ
สมัยก่อน แบตลูกเล็ก แต่อาจจะเป็นเรื่องของแร่ธาตุด้วยนะถ้าเป็นแบตเตอรี่ของค่ายญี่ปุ่นสมัยก่อนที่ใช้นิกเกิลเยอะเนี่ย
อ่า
มันก็ สัก 7-8 ปีมันเสื่อมแล้ว
ครับ
นะเสื่อมในระดับที่ทั้งวงจรเนี่ยก็จะดึงกันเสื่อมไปเรื่อยๆนะครับมันจะเก็บไฟได้ประมาณสัก
อืม
65-70% ลงไปนะครับแต่ทุกวันเนี่ยมันใช้ได้นาน เขาก็คำนวณแล้ว ก็มองย้อนกลับแปลว่าอะไรรู้ป่ะแปลว่าแต่ละค่ายที่ให้การรับประกันคุณภาพแบตเตอรี่
อืม ครับ
8 ปีเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่ามันเกิ
ใช่
ดไปเสื่อมในปีที่ 10 11 12 คุณก็เสียเงิน
10 10 ครับผม
4-5 แสน แต่ MG บอกว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยมันใช้ได้ 12-13 ปี
นะ
ฉะนั้นรถคันหนึ่งคุณใช้กี่ปี 20 ปี
ใช่
20 ปีคือแบบมันเก่าไม่อยากจะใช้แล้วทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีดีไซน์หรือการขับขี่ต่างๆเนาะ
ครับผม
เต็มที่เขาก็โดน แบต1 ลูก
แบตหนึ่งลูก
แต่คนส่วนใหญ่อย่างพวกเราเนี่ยคนรุ่นใหม่เนาะซื้อรถคันเท่านี้พอมีครอบครัว
ก็ต้อง
อยากได้7ที่นั่ง
เปลี่ยนใช่ครับ
เขาเปลี่ยนรถก่อน10 ปี ก็ ไม่เป็นไรลูกค้าก็คิดว่า ผมไม่ได้ติดตรงนั้นแต่มันเป็นเรื่องของการ
อืม
secure คือราคาขายต่อของรถไฟฟ้า MG มันจะดีไง
อ๋อเข้าใจแล้ว
คนซื้อไปต่อเนี่ยแต่ก่อนคิดว่าเฮ้ยตีมูลค่าไม่มีเอาเข้าเต็นท์เนี่ยราคาหายไป
ครับผม
60-70%
ครับ
แต่ถ้าคุณโพสต์ขายเองอ้าวรถ MG
ราคาไม่ตกนะถ้าอย่างนี้
ไม่ตกเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคุณถือไว้แล้ว มันการรับประกันคุณภาพแบตเตอรี่เนี่ยอีก 4-5 แสนบาท
ครับผม
ยิ่งเป็น NMC ถ้าคุณซื้อตัวท็อปไว้โดนแน่ๆ 5 แสน ความจุตัว capacity เยอะขนาดนี้นะ
ครับผม
คุณมีแน่ๆ 5 แสนบาท คุณถือของมูลค่า 5 แสนบาทเหมือน ถ้าส่งให้ลูกเป็นอะไรเป็นมรดกเลยนะ
ใช่เฮ้ย
เฮ้ยเป็นครั้งแรกนะ
งั้นรถคันนี้นี่เป็นมรดกได้ใช่พี่
รถไฟฟ้าโมเดลแรกที่จะเป็นมรดกให้ลูกได้แล้วลูกไม่ยี้เพราะว่าไปพร้อมกับมูลค่าแบต
นะ
500,000 บาท
เออเจ๋งนะเจ๋งนะนี่วันหนึ่งเนี่ยพี่ก็ซื้อคันนี้นะส่งต่อให้น้องเอ๊ะบอกนี่มรดกป๊าอืม <laughs> ใช่ให้ลูก
น้องไหน ไม่มีน้อง น้องไหนให้ลูกใช่ไหมให้ลูกโอเค นะครับอาจจะเป็นรถไฟฟ้ารุ่นแรกนะที่ส่งเป็นมรดกได้
อ่า ใช่
เพราะว่าเปลี่ยนมือเนี่ยไอ้เรื่องการรับประกันคุณภาพแบตเตอรี่แบบ Lifetime Warranty ก็ไม่สูญเสียไปถูกไหม
ใช่ครับเช็คมาแล้วก็คือเปลี่ยนมือไม่ว่าจะกี่มือก็แล้วแต่ ขายเป็นมือสองมือสามต่อส่งต่อกันไปเข้าไปที่ศูนย์บริการแต่เงื่อนไขคือต้องเข้าไป service ตามระยะของศูนย์บริการที่เขากำหนดไว้
ก็เหมือน รถทั่วไปรถน้ำมันคือถ้าเขาให้เข้าหมื่นก็เข้าไปตรวจเช็คนู่นนี่นั่นรถไฟฟ้ามันไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ใช่ครับผม เออ ผมว่า ไอ้ที่ว่า warranty ทั้งหมดเนี่ย รวมถึงมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยพี่
อ้าวไม่ใช่แค่แบต
ไม่ใช่แค่แบตนะครับ
อ้าวงั้นก็
อ่า คือ
อย่างนี้ก็คือคุ้มแล้วก็น่าใช้สุดแล้วนะในบรรดารถไฟฟ้านะ
ขับแบบ นั่นสิถึงบอกไงว่าเอ้ยเป็นมรดกเนี่ยน่าสนใจมากพี่ เออใช้ต่อส่งต่อ
คือถ้าเทคโนโลยีเทียบเท่ากันเนี่ย
ฮะ
ของ MG นี่คือน่าใช้สุดนะในกลุ่มของรถไฟฟ้าเพราะว่าทั้งแบตเตอรี่ที่มีมูลค่ามากมายนะครับก็คือ
ใช่ครับ
4-5 แสนมอเตอร์ก็สักแสนกว่าบาทซึ่งมันให้การรับประกันคุณภาพแบบ
อืม
Lifetime Warranty ทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
ฟังแค่นี้ก็เจ๋งแล้วนะยังไม่ได้ไปลงลึก detail ของรถเรื่องการขับขี่เรื่องสเปคราคาอะไรเลยเฮ้ยมันเจ๋งอ่ะพี่เน่งเรื่องการรับประกันคุณภาพตลอดอายุการใช้งานมันโคตรสบายใจนะ
ครับ ใช่ แต่แน่นอนบางคนน่ะ
อ้าวแต่ไหนบอกไม่มีดอกจันไง
เข้าใจ <laughs> มีแต่ดีเงื่อนไขไม่เพราะว่าเขาอาจจะเอารถไปใช้ผิดประเภทรถน่ะก็ไปใช้ในเชิงพาณิชย์หรือไปใช้เป็นรถรับจ้าง
มีดอกจันอีกแล้วเหรอ อ๋อไปวิ่งแอปอ่ะ
ใช่ครับผม เขาก็มีการเช็คเข้าไปเช็คระยะเขาจะมี mileage แต่ละรอบแต่ละปีเขาจะสามารถเช็คได้
ก็ บางคนเขาบอกว่าเขาทำงานเป็นเซลล์เขาวิ่งเยอะอ่ะ
อ๋ออันเนี้ยก็เขามีวิธีเช็คอันนี้ผมถามจากศูนย์บริการมาแล้ว
เช็คยังไงเขาเช็คไง
เขาเช็คจาก mileage เนี่ยแหละเขาจะมีเกณฑ์อยู่ว่าปีหนึ่งจะวิ่งสักกี่หมื่นโลไม่ควรเกินนี้ ฮะ
ก็อยากรู้ก็ลองถามแต่โดยวิญญูชนทั่วไปอ่ะมันพอจะดูออกเนาะ
<laughs>
แล้วอันนี้ให้เป็นความรู้เลย
ครับ
MG อ่ะเขาเป็น พันธมิตรโดยตรงกับทาง Grab ด้วยส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าวิ่งแอปมันจะมี Grab กับ Bolt ใช่ไหม
ครับ
อันดับหนึ่งเนี่ยคือ Grab เพราะว่า Grab เขาซื้อ Uber ทุกแบรนด์เลิกไปหมดแล้ว
อืม ครับ
ผ่อนรถโดยตรงอ่ะคนขับ Grab อ่ะอยากขับรถไฟฟ้าไม่ต้องดาวน์เลยนะ เลือกขับรถไฟฟ้าแล้วเป็น MG EP อะไรแบบเนี้ย
ครับ
คุณผ่อนแล้วเขาจะตัดเป็นรายวันเลย
อ่าฮะ
ตัดยอดรถก่อนที่เหลือนั้นก็ค่อยให้คุณ
ครับ อ่า
ก็ฉะนั้นถ้าคุณเอารถ MG ไปลงทะเบียนกับ Grab อ่ะ MG เขาเช็คง่ายมากเลย
เดี๋ยวนะพี่งั้นอย่างนี้ถ้าคนใช้ MG เนี่ยแล้วเขาไปวิ่ง Grab ไปวิ่ง Uber แอปต่างๆเนี่ย แล้วตรงเนี้ยการรับประกันจะเป็นยังไง
ผลประโยชน์เขาก็มีเหมือนกันนะครับคือถ้าคุณผ่อนรถกับ Grab นะแล้วเอาแบรนด์ MG EP มาวิ่งอ่ะ คือค่าใช้จ่ายต่างๆอ่ะมันอยู่ในนั้นไง การ maintenance
อ๋อครับผม
มันเหมาในเรื่องของ นอกจาก warranty ปกติแล้วของตัวรถนะครับ ซึ่งมันคนละเงื่อนไขกันเนาะแต่เขามีแล้วก็ยังมีเรื่องของพวกประกันภัยประเภทหนึ่งอะไรอีกคือมันเหมาอยู่ในนั้น
ฮะ อืม
นะครับคือคุณขับก็สบายใจเหมือนกันและที่เขาเลือกผ่อนรถ MG EP กันนะคนขับ Grab อ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับ
พอคุณเป็นหนี้กับ Grab อ่ะ
ครับ
เวลาที่ลูกค้ากดเรียกงานอ่ะ คุณว่าเขาจะแมทช์ใครก่อนนะ ระหว่างรถทั่วไปกับรถที่อยากให้คุณอ่ะ
อืม อ่ะ นะ
จ่ายหนี้ผมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เขาจะได้ไม่ต้องมาสุ่มเสี่ยง
คือการันตีเลยว่าเวลาที่มันจะต้องแบบ matching อ่ะ
เอ๊ะอย่างนี้เนี่ยพอ
มันจะ match รถ MG ก่อน
เขาฟังอย่างนี้แล้วนี่รีบไปถอย MG EP กันเยอะเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเออ
จริง แล้วรถน่ะมันเป็นสไตล์ wagon
ครับ
มันเลือกได้ทั้งรถซีดาน
ฮะ
รถไฟฟ้า รถพรีเมียมเนาะเพราะว่า
อืม
มันแบบไม่ปล่อยมลพิษมันเป็นไฟฟ้า
ครับ
มันไปจอดเงียบๆมันเลือก กลุ่มรถ SUV ได้ด้วยที่ใส่กระเป๋าใบใหญ่ๆฉะนั้นมัน benefit คนละแบบ
อ่า ครับ เฮ้ย
ถามว่าทำไม MG EP ถึงเป็นแท็กซี่วิ่งเต็มถนนเพราะเนี่ยฮะเวลาเข้าไปลงทะเบียนกับ Grab แล้วอ่ะมันรับลูกค้าได้หลากหลายมันรับ SUV ก็ได้รถบ้านก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณเป็นรถเก๋งทั่วไป
อืม อืม
Eco Car นะฮะ
ครับ
มันก็ดูอีกว่าคุณไซส์ไหนไซส์นี้ก็เป็น Grab ธรรมดา ถ้าเป็น Benz BM ถึงจะได้ Grab Premium แต่ถ้าเป็น
อืม
EP มันได้หมดเลย
อ่าแล้วก็ <laughs> เรากลับมา
ลุกลามไปถึงเรื่อง รถแท็กซี่แล้วแต่ใช่ครับ
ที่ S Point
ให้เห็นว่าเห็นมันวิ่งเต็มถนนเนี่ยมันมีหลากหลายซึ่งเขาเช็คได้
ใช่ อืม
แต่ถ้าเราบริสุทธิ์ใจใช้รถแบบเหมือนลูกค้า MG ทั่วไปที่เคยใช้ ZS ใช้ HS ZS นี่เป็นไฟฟ้าด้วยนะก่อนหน้านี้
อ่าฮะ
คุณใช้แบบเนี้ย ของเดิมเนี่ยมัน ระบบเดิมซัพพลายเออร์เจ้าเดิมเขาก็การรับประกันแบบเดิมแต่ถ้าเป็นยุคใหม่แล้วเนี่ย การรับประกันมันแบบนี้เลย
อืม
ฟรีเลยนะครับ คือถ้าคุณใช้งานปกติคุณจะวิ่งมากแค่ไหนก็ได้ ขอแค่ไม่เอาไปทำรถรับจ้างเนี่ย
ครับ
แบตเตอรี่เขา lifetime warranty ก็คือรับประกันตลอดอายุการใช้งาน ตลอดชีวิตของคุณเลยก็ว่าได้
ผมจะบอกว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยเขาซื้อเพราะการรับประกันแบบ lifetime อย่างนี้เอง เพราะว่าเขารู้สึกว่าสบายใจ มันไม่ต้องมานั่งกังวลว่าอีก 8 ปีข้างหน้าอีก 10 ปีข้างหน้าเราจะต้องใช่ครับใช่นี่แหละ
จะโดนอีก 4-5แสนไหม แล้วพอหนึ่งบอกว่าเขารับประกัน มอเตอร์ขับเคลื่อนเนี่ย
มอเตอร์ครับผม
ในรูปแบบเดียวกันนี่
ใช่ฮะ
ยิ่งคุ้มมากๆเลยนะ เพราะของพวกนี้ครับเหมือนเราใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรที่เกี่ยวกับไฟฟ้าถึงวันหนึ่งมันเสื่อมสภาพ
ใช่ ฮะ
นะครับ เรื่องของการเก็บประจุนะฮะก็คือคุณภาพแร่ธาตุเนาะชาร์จ
อืม
การปล่อยการวิ่งของอิเล็กตรอนต่างๆในระบบไฟฟ้า
ครับ
หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่มันมี การเร่งการเหยียบก็คือตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็เหมือนอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆ ตัวมอเตอร์นะฮะมันก็มีเรื่องของแม่เหล็กถาวรต่างๆนะครับจากการใช้งานเจอความร้อนมันก็มีการเสื่อมสภาพ หรือแม้แต่คุณภาพของทองแดงที่มันเสื่อมไป
ครับ
นะจากการที่มันต้องทำงานเนาะแลกเปลี่ยนประจุอิเล็กตรอนต่างๆคือถ้ามันรับประกันแบบนี้นี่
อืมเดี๋ยว ก็ถือว่า
โคตรคุ้มเลย
ใช่พี่แต่ผมก็มีข้อสงสัยนะว่าไอ้เรื่องแบตเตอรี่เนี่ยที่พี่บอกว่าระหว่าง LFP และ NMC แต่ราคามันก็ต่างกันแต่ทีเนี้ย
โอเค
แค่เราขับใช้งานทั่วไปปกติเนี่ยเราควรจะเลือกแบบไหน
คือลูกค้าของ MG S5 เนี่ยหนึ่งเคยเป็นลูกค้า MG มาก่อน
ครับ
ก็เคยใช้สบายใจ แบรนด์อยู่มา 10 กว่าปีในเมืองไทย นะฮะแล้วก็เห็นพัฒนาการของเขาศูนย์ อยู่เพิ่มต่างๆเนาะแล้วก็พอรู้ได้ว่า ผู้ถือหุ้นในไทยนี่ครึ่งหนึ่งก็เป็น
ครับ
กลุ่มทุนที่
อืมกลุ่มทุนครับ
รวยที่สุดแถวหน้าของประเทศไทยครับรวยติดระดับโลกเนาะมันก็มีเรื่องของเขาก็อยู่ในเมืองไทยไม่ไปไหน
นะฮะ
เรื่องการเชื่อมต่อ connectivity ต่างๆเขาเคยใช้มาเขารู้ว่าพอเป็นรถ MG เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันซิมของ True อะไรต่างๆคือ Ecosystem มันค่อนข้างที่จะโอเค
อืม
นะครับ การดูแลลูกค้า call center รู้หมดแล้วเคยใช้มา แต่วันนี้มันมีรถแบรนด์อื่นๆเข้ามาเขาก็เห็นก็ นำเสนอสินค้าแล้วก็วางราคาให้มันชนกัน
ครับ
นะแล้วก็เขาก็ไม่ได้ด้อยนะอย่างพวก Deepal S05 อะไรพวกเนี้ย แต่ของ Deepal เขามีแต่ LFP
ครับ
ตัวเนี้ยมีทั้ง LFP กับ NMC ที่หนึ่งถามเนี่ยถ้าคนที่อยากเอาความคุ้มค่าเอาตัวถูกลงมาเอา
ครับ
LFP มาชนกันแน่นอนแหละเขาคงต้องแบบ คิดเยอะสับสนเขาอยากจะ safe เนาะแต่ถ้าตัวบนเลยอ่ะ
อือฮึ
ตัวเนี้ยมันกินอยู่แล้วเพราะว่าเป็น NMC แต่ตัว LFP มันก็คุ้มค่านะครับคือมีเรื่องของความปลอดภัย อายุการใช้งานมันก็ยาวนานถ้าคุณชาร์จแบบ ชาร์จกระแสสลับเสียบชาร์จด้วย wall charger ที่บ้านเนี่ย
ครับ
ก็ใช้ยาวๆได้แต่พอมาดูแล้วก็จะเห็นว่าของคู่แข่งอ่ะเขาวางราคามาต่ำกว่านิดนึง
<laughs> ใช่ครับ
ก็อาจจะเอาคุ้มลงไปอีกไหมมันก็ทำให้ลังเลตรงนี้ก็เข้าใจได้คนอยากลองของใหม่ก็มีแต่ถ้าคนแบบเอาความสบายใจ
มันทำให้ลังเลนะ ครับ ครับ
เลือก MG นะแล้วเอา NMC ด้วย
ครับ
เขาไม่ต้องแบบไปลองแบรนด์ใหม่แต่ มองในมุมกลับนะครับเหมือนตอน MG เกิด คนก็พร้อมที่จะลองแบรนด์ใหม่ๆคนไทยอ่ะ
อ่าเข้าใจฮะ
ญี่ปุ่นขายมา 40-50 ปี วันที่ MG ขายนี่ Toyota ไป50 กว่าปีแล้วนะเขาก็ ลอง ให้โอกาสเขาอาจจะเบื่อ แบรนด์แบบเก่าๆเนาะแบรนด์ญี่ปุ่น MG ก็ได้โอกาสตรงนั้นก็มีลูกค้ากลุ่มใหญ่ครับที่ชอบลองอะไรใหม่ๆก็เบื่อแล้วเข้าศูนย์ MG อยากเข้าศูนย์ดีพอมั่งนะตรงนี้เขาก็จะมีความลังเลตรงราคาที่มันดิฟกันแต่ในมุมกลับ
อืมใช่ครับ ระยะ ใช่
ที่ผมอธิบายมันก็ให้เห็นว่า แต้มต่อของแบรนด์ MG มันก็คือตรงนี้ก็คือ
อ่า
การที่อยู่มาก่อน10 กว่าปี
โอเค
แล้วก็ศูนย์บริการรู้ว่าการทำธุรกิจเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยลูกค้าเขา ก็มีความลังเลก็ฟันธงให้ได้ไหม ก็ต้องมาเทียบเรื่องการขับขี่ละ
อ่า
มันฟันธงให้ยากเพราะว่า ดูเลยรู้เลยอ่ะดีพอเนี่ยเขาวางราคามาเพื่อมาชนมาเตะตัดขา แล้วก็เตะตัดขากลุ่มลูกค้ากลุ่มใหญ่ด้วยนะ ปกติเนี่ยรถสมมติมี3 trim 3เกรดเนี่ย
ครับ
ตัวท็อปสุดเนี่ยยอดขายมันจะประมาณแค่ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นนะ 10-15% เพราะมันแพงเลย
ครับ
แล้วก็เป็น styling sport แต่พอเป็นรถไฟฟ้า มันมี ADAS เต็มระบบ feature function เดี๋ยวนี้มันครึ่งๆตัวท็อปก็ครึ่งๆแต่
ครับ อ่า
กลุ่มอีกครึ่งล่างเนี่ย ที่เขาลังเลเอาความคุ้มค่าเนี่ยก็มาเจอ ของดีพอเขา
อืม นี่
เรื่องการขับขี่
ใช่
ต้องวัดกันเรื่องการขับขี่
ถ้าให้เทียบการขับขี่ที่พี่มินบอกถูกไหมครับว่าระหว่างรถ2คัน เอาค่าย Deepal S05 แล้วก็ MG S5 พี่มินได้ขับทั้ง2คันแล้ว feeling เป็นอย่างไรแล้วพี่จะเลือกคันไหน
เรื่องการขับขี่ถ้าเอาช่วงล่างคันนี้กินนะจริงๆคือ ถ้าเกิดไม่ใช่เซียนเลยเนี่ยก็แทบจะแยกไม่ออกเพราะว่า
อ่ะฮะ
ระบบโครงสร้างของตัวช่วงล่างเนี่ยให้มาเหมือนพวกรถพรีเมียมเลย
เป็นช่วงล่างอิสระ
เดิมเราคิดว่าเขาจะเป็น BSUV แต่พอมาเห็นตัวมันจริงๆแล้วอ่ะ
ไหมฮะ โอ้ไซส์มันเบ่งมาก
มันเหมือนพวก Corolla Cross เลยมันก็คือพวก
ครับผม
CSUV นะครับแล้วช่วงล่างด้านหลังเนี่ย เป็นระบบ Multi-Link ทั้งหมด
ครับคันนี้เป็น five link ของ Deepal เป็น multi-link
ครับของตัวนี้เนี่ยมีแขน ต้าน anti-roll ของตัวถังเพิ่มมาด้วยเป็น 5 link
อืม ครับผม
นะครับ ถ้าเอาเรื่องของเนี่ยระบบช่วงล่างปีกนกด้านหลังเนี่ยอิสระทั้ง4ล้อเหมือนกันเนี่ย ช่วงล่างของ MG จะกินกว่านิดนึงด้วยนะตอนขับขี่เนี่ย มันก็จะมีเรื่องของความ firm นะการโยนตัวน้อยแต่เวลาวิ่งที่ความเร็วต่ำขึ้นลูกระนาดอะไรเงี้ยคือไม่ค่อยหนีกัน
ครับ
แต่ถ้าเกิดเดินทางเนี่ย ถ้าเมารถง่ายๆนะ
ครับผม
คันนี้จะดีกว่า
อืมเหมือน
นะในระบบ 5 Link
แล้วคันนี้เขามี weight balance ที่บอกว่าถ่ายเทน้ำหนักด้านหน้า50ด้านหลัง50ซึ่งมันช่วยเรื่องอะไรพี่
เรื่องของการขับขี่ที่มันมีเสถียรภาพนะครับ เพราะว่า รถในสไตล์ crossover SUV เนี่ยมันไม่มี overhang ด้านท้าย
อ่ะฮะ
นะครับ ฉะนั้น ค่ายรถเนี่ยถ้าเป็นพวกค่ายยุโรปเนี่ยโหซีเรียสมาก พอจะทำตัว
ครับ
hatchback หรือ wagon ออกมาเนี่ย
อือฮึ
คือ fine-tune เยอะจัดๆเลย รถมันเลยแพงกว่า แต่ค่ายรถจีนที่ผ่านมาเนี่ยพอทำรถสไตล์ SUV ขนาดเล็กอ่ะไม่ต้องค่ายจีนนะ ค่ายญี่ปุ่นที่เป็นแบบรถ BSUV ลงมาเนี่ยหลาย ๆ แบรนด์ที่ผ่านมาเนี่ยว่าโอ้โหช่วงล่างไม่ไหวเลยตัวถังโยนใช่ครับเขาไม่ได้เน้นเลย
ครับ อ่าฮะ
นะครับแต่ของ S5 เนี่ย คือหน้าตาดูแบบกลมๆ ติ๋มๆคล้ายๆ
เออดูเรียบร้อยเรียบร้อยครับผม
พวกสไตล์มาคาน ใช่ครับ แต่ขับจริงเนี่ยก็คือ เรื่องของ weight balance เนี่ยคือการกระจายน้ำหนักหน้าหลังเนี่ย ทำได้ดี
อืมซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมจะเคยได้ยินแต่รถที่แบบเป็น High Performance ไปเลยรถแข่งรถ ซุปเปอร์คาร์ที่เขาบอกว่าต้องกระจายน้ำหนัก50 50
มันทำได้เพราะว่าคันนี้เนี่ยที่ทำเรื่องการกระจายน้ำหนักได้ดี
อืม
เพราะว่ามันใช้แชสซีของ MG4 Electric
อ๋อก็คือพื้นฐานเดียวกันกับ MG4 นั่นเอง
MG4 Electric เนี่ยมันเป็นรถสเปคยุโรป สเปคอังกฤษ
ครับ
ก็คือ เป็น Hot Hatch เขาตั้งใจทำเป็นสไตล์นั้นอยู่แล้ว แล้วพอเอาแชสซีของ Hot Hatch ก็คือตัว Hatchback อะ ทำ crossover ยกสูงขึ้นมานิดเดียว
อืม
มันก็เลยการขับขี่เนี่ยมันไม่ได้หนีนะฮะมอเตอร์วางหลังตั้งแต่แรก คือพื้นฐานของรถนะครับเขาวัดเลยว่า
ใช่
ตัว พื้นที่ที่จะวางแบตเตอรี่เนี่ยต้องอยู่ตรงไหนขยับไปแค่ไหน เพื่อให้น้ำหนักการกระจายน้ำหนักเนี่ย weight balance หน้าหลังได้
อือฮึ
50-50
ครับผม
ง่ายเลยครับอย่างที่บอกครับ คันนี้ไม่ได้พัฒนามาใหม่ ไปเอา ตัวแม่แบบแพลตฟอร์มของ
แพลตฟอร์มของ อ่าฮะ
MG4 ที่แบบทุกคนชมอ่ะ
ครับผม
ยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของไทยยังซื้อใช้อ่ะคิดเอาดิ
ใช่
นะฮะได้รางวัล Car of the Year มากมายนะครับ ทั้งของไทยแล้วก็ของนิตยสารบางเล่มที่อังกฤษอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้แชสซีของ MG4 เนี่ยมาทำมันก็เลยขับดี คือมันขับดีกว่าเพื่อน
อืม
ไม่ได้แบบ
โอเค
ขึ้นโครงใหม่
ครับ
นะขึ้นโครงใหม่ยากครับ ต้องจูนนานถ้าแบบ มีข่าวว่ารถจะออกแล้วเราไม่เคยเห็นมัน ทดสอบ test เลย ใด ๆ นะครับ แป๊บๆทำรถออกมาเนี่ยพอขับจริงอ่ะไม่ค่อยดี แต่คันนี้มันลด ในเรื่องของต้นทุนทั้งด้านเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่าย เพราะว่าใช้แพลตฟอร์มของ MG4 เอามาทำอยู่แล้ว เพราะ 4 เนี่ยใช้เวลาทำนานมาก ตอนแรกออกมาเป็นมู่หลานชื่อแรกนะเป็นคอนเซปต์กว่าจะเปิดตัว
อ่าฮะ
แต่หลังจากเนี้ยถ้าเอาตัวนั้นมาทำเนี่ยมันง่ายแล้วมันเร็ว
และได้พื้นฐานเดิมที่ดีอยู่แล้วแล้วมาต่อยอด
ถูกต้อง
โอ้งั้นอย่างนี้ช่วงล่างเดิมๆถือว่าจบไหมพี่ใน S5 อือฮึ
ขับดี จบ คันนี้ประกอบไทย แล้วก็ ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ละ trim แต่ละเกรดแต่คันเนี้ยมันเป็นตัวท็อปถูกป่ะ
ครับ
เขาให้Bridgestone Turanza
อือฮึ
ก็เป็น คือยาง OEM อ่ะแน่นอนล่ะ cost มันไม่เท่ากับเราไปเปลี่ยนที่ร้าน แม้จะใช้แบรนด์เดียวกัน
ครับ
แต่พอได้แปะตัว โมเดลที่เป็น โมเดลดังเขาแล้วอ่ะยังไงมันก็จะแบบค่ายางเขาจะไม่ยอมเสียหน้าหรอก
อืม
ติดรถมาจากโรงงานแล้วแปะทั้งโลโก้Bridgestone Turanza มา การขับขี่นี่โอเคนะ เสียงมันอาจจะดัง
ครับ
เสียงก็ประมาณหนึ่งต้องแยกนะครับ ทั้งในเรื่องการเก็บเสียงแล้วก็เสียงยางคือ ยังได้ยินเสียงยางบนถนนเพราะ
เสียง resonance จากยางฮะ
รถมันคันใหญ่
ครับผม
นะครับรถมันมีน้ำหนักเยอะ แต่เรื่องการขับขี่นี่คือดีเลย
อืม
นุ่มเกาะนิ่ง
อืม
นะโดยรวมนะทั้งในเรื่องช่วงล่าง
นะฮะ
แล้วก็ยางติดรถมาจากโรงงานของที่ให้มาทั้งหมดเนี่ยคือ ขับได้เลย ขับดีกว่าพวก ตัวที่เป็น entry level ก็คือ ตัวพวกค่ายเยอรมัน ตัวเริ่มต้นที่เดี๋ยวนี้ไม่ถึง
อ่า เริ่มต้น
2 ล้านอ่ะ
ครับผม
อันนี้ขับดีกว่านะ พวกนั้นช่วงล่างด้านหลังยังเป็นคาน
อ่า
แล้วก็ แบบเด้งแข็งตัวนี้ขับดีกว่า
ใช่ใช่ หาไม่ได้ในสไตล์ของฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นก็จะแข็งตึงตังคันนี้นี่คือ นุ่มหนึบ
อ่ะให้พี่เด่งสรุปเลย
นะ
เอาไป ทำตัวเลขต่างๆมาเป็นอย่างไรบ้างครับ ทั้งในเรื่องของ performance แล้วก็เรื่องการ
ครับ
ใช้พลังงานของมัน consumption ต่างๆ
สำหรับคันนี้นะครับก็คือ S5 EV Long Range V นะครับเป็นตัวท็อปสุดก็จะได้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบ NMC ขนาด 64 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ระยะทางไกลสุดอยู่ที่ 550 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับก็ให้มอเตอร์เดี่ยววางด้านหลังขนาด 180 กิโลวัตต์เคลมเป็นแรงม้าได้อยู่ที่ 245 แรงม้าให้แรงบิดมหาศาลอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรราคาปกติเนี่ยเขาเปิดตัวมาอยู่ที่ 949,900 บาทนะครับแต่เป็นราคาแนะนำจะอยู่ที่ 899,900 บาทครับ ผมก็ขับขี่ใช้งานประทับใจเลยพี่ตอนชาร์จไฟเต็มเนี่ยมันจะขึ้นโชว์ที่หน้าปัดเลยว่าวิ่งได้ 550 กิโลเมตร
โอ้เยอะมาก
ก็เป็นตัวเลขที่เขาเคลมเลยครับตามมาตรฐาน NEDC แต่พอเราเข้าไปนั่ง on ระบบทุกอย่างแล้วพร้อมขับ range มันก็จะปรับเปลี่ยนมาตัวเลขค่อนข้างจะตรงเลยทีเดียวให้วิ่งได้ 480 กว่ากิโลเมตรค่อนข้างไกลเลยนะพี่กับแบตเตอรี่ไซส์เท่านี้นะครับผมก็ใช้งานในเมืองรถติดๆเนี่ยเป็นอะไรที่น่าใช้มากๆนะครับสำหรับในเมืองแล้วก็ระยะทางที่ให้มาขนาดนี้วิ่งออกต่างจังหวัดก็ได้ค่า consumption อยู่ในเมืองเนี่ยจะประหยัดกว่า อยู่ประมาณที่ 11 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรแต่ถ้าวิ่งออกนอกเมืองนะครับใช้ความเร็วประมาณ 100 กิโลเมตรถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะได้ตัวเลขอยู่ที่ 14 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตร
กินไฟน้อยนะ
ใช่ครับพี่
กับ body ขนาดนี้นะ
ก็จับหารกลับมาที่แบตเตอรี่คำนวณง่ายๆ ก็อยู่ช่วงประมาณ 450-480 กิโลเมตรครับ
แล้วเป็นแบต NMC ด้วยสำหรับตัวท็อป
ใช่ครับ เนี่ยฮะ
นะมันก็จะ secure อะว่าวิ่งได้ระดับ 450 ก็จะวิ่งได้จริงๆ
ก็ที่พี่มินบอกอะนะว่า LFP กับ NMC ก็คือประจุความหนาแน่นมันต่างกัน ก็คือต่างกันจริงเพราะผมทำการทดสอบนะเวลาวิ่งเนี่ยถ้าแบตเตอรี่รถคันอื่นๆที่เป็น LFP เนี่ยช่วงท้ายๆต่ำกว่า 30% ลงมาเนี่ยมันจะวูบวาบระยะทางเนี่ยจะเริ่มรวนแล้ว ปกติลดไป 1%เนี่ยจะวิ่งได้สักประมาณ 5 กิโลเมตรนะจากที่ผมจับดูไอเนี่ยหายไป 1%บางทีระยะทางหายไป 15-20 กิโลเมตรผมแบบฮะเราไปไม่ถึงจุดหมายแน่นอนอย่างนี้คือต้องเปลี่ยนแผน แต่ถ้าเป็นแบต NMC แบบนี้คือค่อนข้างเชื่อถือได้แล้วก็มั่นใจว่าไปได้แน่นอนก็
นี่ป้ายยาตัวเองอยู่เหรอ
<laughs>
<laughs> นะฮะก็เป็นรถอีกโมเดลหนึ่งนะครับที่ออกมาก็คิดว่าจะปังกว่านี้
นะ ครับ
คือมันมาเจอคู่แข่งแล้วมาเจอเศรษฐกิจ แต่โดยรวมอย่างที่บอกว่าต้องลองขับลองนั่งเลยนะฮะไปลองคู่แข่งแล้วก็มาลองคันนี้
อืม ครับผม
ทั้งลองขับลองนั่ง แล้วก็เทียบถามเขาว่าลมยางเท่าไหร่เอาแบบลมยางเท่ากัน แล้วก็
อ่าฮะ
ลองดูว่ามันนั่งสบายไหมนะครับตอนเนี้ยแต้มต่อเขาอ่ะมันมีเรื่องของ
ครับผม
Lifetime Warranty ก็คือแบตเตอรี่อายุการใช้งานเขาแบบรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะส่งต่อให้ลูกหลานก็ยังแบบสบายใจนะครับ ตรงนี้มันเป็นจุดขายเลยของรถไฟฟ้า
ครับผม
MG ตอนนี้ ซึ่งยังไม่มีใครล้มได้ แต่ที่ลูกค้าก็ลังเลเนาะก็มีเรื่องของราคานะครับเพราะหน้าตาผมว่ามันแล้วแต่
ครับ
มันไม่ค่อยหนีกันแล้วนะ
ใช่ฮะ
ราคานะครับเขาอาจจะติด MG ถ้าเทียบกับคู่แข่งเขาแพงกว่านิดนึงทั้งตัว NMC และ LFP NMC เนี่ยมันแพงกว่าอยู่แล้ว เพราะแบตเตอรี่มันดีกว่า
ครับ
ส่วน LFP ด้วยกันเขาก็ยังแพงกว่า ฉะนั้นก็ต้องคุยต้องเจรจา
อ่า
นะฮะก็ต้องขออะไรเพิ่ม เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ตลาดมันอยู่ฝั่งผู้บริโภคอยู่แล้วอำนาจการตัดสินใจเนี่ยมันอยู่ที่
อืม
ผู้บริโภคนะฮะยอดขายมันตกอะไรต่างๆเขาก็สู้ทุกคันดันทุกเคสอยากได้อะไรขอได้หมดนะครับโดยรวมที่ฟังจากพี่เหน่งมานะครับ ที่เขาขับครั้งแรกเลย แต่ก็ขับรถมาหลายแบรนด์ทุกแบรนด์เหมือนกัน ก็ออกไปทางบวกๆนะ เรื่อง
ครับพี่
ความคิดเห็น
ใช่ครับ
คำวิจารณ์กับรถคันนี้นะครับ ส่วนผมก็กลางๆนะฮะมีเรื่องเดียวที่ว่าเขาเปิดราคาก่อน แล้วมาเจอคู่แข่งเตะตัดขานะฮะของคู่แข่งเขาก็ดูดีนะครับ หน้าจอทันสมัยของ MG เขาจะ conservative
ครับ
แบบขึ้นไปแต่ละรุ่นจะไม่หนีกัน
อือฮึ
ถ้าคุณเป็นลูกค้าเข้ามาตลอดอยู่แล้วเนี่ย มันก็ใช้ง่ายสบายตาเนาะเอาปุ่ม
ครับ
shortcut ต่างๆ เอามาวางนะแต่ถ้าเป็นคู่แข่งรุ่นใหม่ๆเขาจะโชว์เรื่องจอ แล้วก็บอกว่า CPU ภาพกราฟิกต่างๆ
อ่า
มีรถวิ่งอะไรใดๆ ได้ใช้หรือเปล่าก็แล้วแต่นะแต่ของ
ครับผม
MG เขาก็ไปทางนี้ นะครับมันไม่เหมือนกันนี่ประมาณนี้ ก็ถ้าให้ฟันธงบอกเลยว่าเป็นรถที่คุ้มค่าน่าเล่นเลยนะฮะแค่เรื่องการรับประกันคุณภาพแบตเตอรี่นี่ก็กินทุกค่ายแล้ว แล้วมาบวกพี่เหน่ง
ใช่ฮะ
confirm วันนี้อีกว่าเขาให้ lifetime warranty กับตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนด้วย นี่คือโหดมาก
ครับผม
คือแบบทำธุรกิจไม่เอากำไรกันแล้วเหรอ <laughs> คือมันแข่งขันมาถึงจุดนี้แล้วอ่ะ นะฮะแบตลูกหนึ่ง4-5 แสนเขาบอกว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของ MG แล้วไม่เอาไปวิ่ง Grab เนี่ย ไม่ไปวิ่งแอปต่างๆนะครับ ใช้ถ้าคุณยังถือรถอยู่
อืม
ถ้าแบตเสื่อมคุณเช็ค นะฮะคุณเช็คเองมันมีกดดูได้ SOC ต่างๆนะครับสุขภาพแบตหรือให้ศูนย์เช็คให้
ครับ
ความรู้สึกเราชาร์จแล้วมันเฮ้ยมันหมดเร็วก็ไปถามเขาได้เลย ถ้าบอกว่าทุกคนบอกแบตเสื่อม เริ่มมุ่งสู่ สถานะแบตเสื่อมแล้วเขาเปลี่ยนให้ฟรี ตรงนี้ก็คือ
อืม
โคตรเจ๋งอะนะครับ
ครับผม
โดยรวมก็ประมาณนี้นะฮะ ไปย้อนดูคลิปเรื่องการรีวิวการขับขี่ต่างๆ ได้ อยากเอาเรื่องการขับขี่อย่างเดียว
ใช่ฮะ
ผมก็ทำกันไปแล้ว วันนี้ก็อยากจะมาช่วยคิดวิเคราะห์สรุปฟันธง ก็หวังว่าไอเดียของเราสองคนจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาถึงนาทีนี้ ก็อย่าลืมเรื่องของการกดติดตามหลาย ๆ ท่านกดแล้วนะฮะถ้าดูจาก fan sub ของเราเยอะขนาดนี้ก็คงกดกันเยอะแล้วนะครับ
ครับผม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe นะ YouTube Facebook TikTok Instagram แต่ถ้ากดหมดแล้วกดไลค์ให้คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ผมมินและพี่เน่งจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ